สาวๆเดินผ่านมาก็เลยพูดว่าเฮ้
ขเมตำปรุชขเมตำปรัชขเมตำปรุชคือสมุนขจิมตรัดขเมลสำตริวขนวนขบรุงจุงขเมลสบรุงขจุงขพรังหนำขทุยขเมตสักเรกออกออกอังกุยอปรุขทกมุดรักขมุนขตุยขตักขรุยจุยคำปรึกขเมลสำดุกขมวยคำปะคึง
If you're fucking happy and you motherfucking know it, clap your motherfucking hands. If you're fucking happy and you motherfucking know it, clap your motherfucking hands. If you're fucking happy and you motherfucking know it, and you really motherfucking wanna motherfucking show it. If you're motherfucking happy and you motherfucking know it, clap your motherfucking hands.
ปีศาจร้ายก็มีหัวใจหักเป็นคือกัน แต่มีบางเรื่องเฮาอยากสิถามว่าเป็นอีหยัง เป็นอย่างเจ้าหญิงต้องรอแค่เจ้าชายดังที่อสูรรักตายกับเจ้าหญิงมาแพ้กัน เป็นอย่างคือแบ่งชนชั้นเอาแพ้เขามองได้
Take away your pain. Didn't I say? Maybe I'll come back for you.
เอาอย่างนี้นะโอ
ได้
เลขคณิตคิดในใจ
ครับ
1 บวก 1
2
ให้คิดในใจออกเสียงมาทำไม
5 ลบ 3ได้เท่าไหร่
2
5 ลบ 3ไม่ได้
ทำไม
เพราะว่า 5 ไม่ใช่อย่างลบ
4 บวก 4
8
ได้ 7
7ได้ยังไง
เอาบวกผิด
โรงพยาบาลอะไรเก่งที่สุด
โรงพยาบาลจุฬา
ยันฮี
เก่งยังไง
มันทำตั้งแต่หัวยันอาฮี
This, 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 this.
เป็นนักบินในอวกาศ ตกหลุมรักพระจันทร์ขนาดน่าหลงไหลเกินกว่าจะจาก อยากเก็บไว้ในที่ปราสาทเบอร์มิวดาที่ว่าลึกลับเอง ยังไม่สู้เธอเลยที่รักใหญ่
ได้ข่าวว่าอยากตายนี่ อดทนหน่อยนะ เดี๋ยวก็ได้ตายแล้ว
เหี้ยกูลืมปิดเน็ตชิบหายละ
แอบแซ่บอย่าหาทำ เพราะมันเป็นงานประจำของพวกแรด
กะสร้างบ่สุขหำใส่กันมากแน่นาละแม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลีตอนนี้เพิ่นอยู่
Yo, ใส่เอาว่าไง ก้นโตตังจำ
Surprise, motherfucker.
สวัสดีพวกไก่อ่อนทั้งหลายด้วยนะครับ เส้นสองสลึงยังไม่ขาด อย่าคิดมาผงาดกับพี่ มึงคิดจะหยิ่งผยองพองขนนะมึงดูระดับตัวเองด้วย
Nope.
มึงระดับไหน กูระดับไหน กูอยู่แพลตินัม แรงไม่เกี่ยว ใส่เดียวได้หมด
พี่เอาแล้วก็ไปจุ้มใส่มันทำไมเรา
อุ้ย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 
ไปจุ้มหัวใส่เขาทำไมเรา
เชื่อแล้วเมียกู
ยืนขึ้นดิมึงทำไมยืนขึ้นดิ
ขอหัวนี่
หัวพี่ละน้องหัวพี่ละน้องหัวพี่ละน้อง ขอร้อง
มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างทางลูก
ถ้าวันหนึ่งฉันหายไป